ค่ะมาที่คนนี้กันดีกว่านะคะ ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวซุปตาจริงๆครอบครัวของคุณบอยปกรณ์ล่าสุดนี้ก็คืออย่างที่ทราบกันนะคะว่าน้องวันใหม่นี่ก็โหฮอตฮิตเหมือนกันนะงานเยอะมาก
อืม ค่ะ อืม
ก็ทีนี้เกิดถึงวัยที่ต้องเข้าโรงเรียนแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาจะรับงานยังไงนะ
ค่ะ
มาถึงซุปตาน้อยค่ะจากบ้านฉัตรบริรักษ์นะคะ อย่างน้องวันใหม่ ที่ตอนนี้เรียกว่าดังพอๆกับพี่ชายทั้งสามคนเลยนะคะ ทั้งบอยทั้งพัดแล้วก็หน่อง แถมยังตอนนี้ค่ะยังมีพรีเซนเตอร์อีกหลายตัวด้วย แต่ก็ทำมาหลายคนสงสัยนะคะว่าน้องวันใหม่เนี่ยในวัยเพียงสามขวบกว่าๆนั้นจะรับงานแต่ละทีนั้นจะต้องมีข้อจำกัดอะไรบ้าง และก็ต้องเซ็นสัญญาการทำงานเหมือนผู้ใหญ่หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าถามน้องวันใหม่เองก็คงไม่ได้ความค่ะ ก็เลยต้องไปถามจากปากพี่ชายนะคะ อย่างคุณปอยปกรณ์ให้มาตอบเรื่องนี้ให้หายข้องใจค่ะ
ค่อยๆไปได้ซึมซับบรรยากาศรอบข้างด้วย อะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
Slow life ใช่ไหมฮะใช้ชีวิต
พรีเซนเตอร์หลักๆแล้วก็มีแค่ตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีอีกแค่อาจจะมีอีกบางอีกแค่ตัวหนึ่งสองตัวที่แบบเป็นเป็นเรียกว่าอะไรครับเป็น เป็นเฉพาะแคมเปญแคมเปญไปอะไร
แล้วเด็กคนนี้ต้องมีการเซ็นสัญญาไหม
อ๋อมีเป็นปกติครับผมมีเป็นปกติคือเวลา ทำงานอะไรที่แบบมันเป็นระยะยาวสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งมันต้องมีการทำสัญญาขึ้นมาอยู่แล้วระบุข้อตกลงอะไรพวกนี้
รับงานหรือดูสัญญาของน้องยังไง
ความจริงแล้วก็ให้พี่ที่รู้จักช่วยดูแลด้วยแล้วก็ดูกันเองด้วยแล้วก็ไม่มีอะไรครับมันก็เหมือนกับสัญญาทั่วไปกันในการทำงานระบุเนื้องานมันมีอะไรบ้างอะไรแค่นี้ครับคือเราก็ไม่ได้เลือกแต่เราแค่ดูว่า ถ้างานไหนที่ มันเกินความสามารถน้องน้องแบบด้วยวัยยังทำไม่ได้แล้วก็ก็ก็ไม่ทำตัวงานที่น้องทำเนี่ยคือมันเหมือนกับเราความจริงแล้วหลักๆอ่ะผมเน้นเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องการศึกษามาเป็นแรกๆหลักๆ product เนี่ยมันมันเหมาะกับตัวน้องไหมใช่ครับเหมาะกับวัยเด็กเหมาะกับตัวน้องไหมแค่นั้นเองเวลาไปทำงานอะไรมันเป็นเหมือน ประสบการณ์ชีวิตของเขาเป็นให้เขาได้ฝึกออกสังคมให้เขาได้ฝึกนู่นทำนี่แล้วก็ เราจะไม่ให้เขารู้สึกว่าเขามาทำงานหรอก
หลังจากนี้ไปน้องเข้าโรงเรียนเราจะรับงานน้อยลง
ใช่แน่นอนครับคือเพราะว่า อย่างที่ผมบอกคือเรื่องการเรียนกับคุณภาพชีวิตมาที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้งาน มากระทบงานนี้มันเป็นแค่อดิเรกที่เสริมๆขึ้นมาเรากิจกรรมเสริมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้มากวนเรื่องเรียนแน่นอน
คือ อ่านอกจากนี้นะคะคุณบอยยังบอกอีกค่ะว่าพัฒนาการทางด้านการเรียนรู้ของน้องวันใหม่นั้นเนี่ยถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ที่สำคัญสามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
เรื่องเรียนก็ต้องสำคัญกว่าอยู่แล้วนะคะ
จริงแต่จำได้ว่าแรกๆที่วันใหม่เนี่ยต้องไปโรงเรียนโอ้ไม่เอาไม่อยากไป เดี๋ยวคลิปนะอ่ะก็
อืม นะก็เด็กๆก็อย่างนี้แหละตอนแรกยังแบบยังไม่เจอเพื่อนไงก็ไม่อยากไปแต่พอไปปุ๊บติดเพื่อนอะไรอย่างนี้
ใช่ จริงเห็นเพื่อนเต็มโรงเรียนเลยนะคะก็ติดตามดูแล้วกันนะคะแต่พัฒนาการของเด็กเนี่ยก็ดีก็ดีแล้วเนาะ
อืม ใช่ ค่ะ อืม